เห็นแต่ใน TalkTalk มานานนะครับเพิ่งได้เจอตัวจริงหล่อไหมหล่อไหม ตัวจริงกับในกล้องอะไรหล่อกัน
ถุยไม่ตอนแรกไม่ได้บอกรอแต่มันเตี้ยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย พอกันเราสองคน
นะอยากอยากให้เต้นอะไรระหว่างมาบอยกับไอ้เมื่อกี้รักเมืองไทยเอาไหน
มาบอยค่ะใครอยากให้บี บี เอ็ม เต้นมาบอยไหมคะ
มาบ่อยผมเต้นไม่เป็นหรอกครับแต่ถ้ามาบ่อยอะเป็นเป็น ถุย
อ่า ก็เดี๋ยวจะให้ ดีเจ บี บี เอ็ม นะครับ พูดถึงโปรแกรม Garena TalkTalk เลยครับ
TalkTalk นะผมอย่าไปอ่านกันผิดนะครับผมก็โปรแกรม Garena Talk นะมันเป็นโปรแกรมตัวหนึ่งที่นะผมมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยใกล้ชิดกันมากขึ้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้นะผมหรือที่อยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะผมหรือคุณจะเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นเลยครับผมเพราะว่าโปรแกรมตัวนี้มันทำให้พวกเราเนี่ยเข้ามาใกล้ชิดกันมากขึ้นยังไงรู้ไหมครับเพียงคุณ on โปรแกรม Garena หัวแดงๆที่คุณใช้เล่นเกมกันอยู่ทุกวันนี้ครับผมเราก็สามารถกดเข้าไปพูดคุยกันได้เลยนะผมหรือจะโทรกันเข้าห้องก็ได้นะผมคุณจะเล่น Point Blank เล่น แอล แอล เล่นฮอนเล่นฟีฟ่าอะไรสามคุณก็อยู่ในห้องได้โดยไม่ต้องไปกดตัวทีตัวอะไรเงี้ยในเกมเสียเวลาครับผม
อ๋อคือพูดได้เลย
ใช่ง่ายไหม
ง่ายครับง่ายง่าย
นอกจากนี้ยังไม่พอนะผมยังมีดีเจเนี่ยมาแสดงความสามารถเนี่ยมากมายเลยนะผมโดยเฉพาะดีเจคนนี้เงียบเลยครับ
สวัสดีค่ะ มาจินแต่ยิ้มอย่างเดียวค่ะ
อ่ะ รู้จักไหมชื่ออะไรชื่ออะไร
น่าไหม
ขอเสียงขอเสียงแฟนคลับหน่อยค่ะ
ชอบ ชอบชุดไหนชอบชุดไหนชอบชุดไหน
มีอยู่แค่ฝั่งนู้นนะคะ
ชอบชุดไหนบ้าง เอลเอลชุดเรียนแหม
เอาชุดอะไรดีคะ
เซเลอร์มูน
ไม่เอา
แต่ละคนไม่ค่อยจะหื่นเลยนะ
ไปกันใหญ่
อย่าแตกตื่นนะคะ user
เรียกได้ว่า นี่เรียกได้ว่าดูทุกตอนจริงๆนะรู้หมด
ไม่แบบอย่างนี้แหละครับผู้หญิงก็แบบว่าชอบถามผู้ชายว่าตัวเองเนี่ยชอบให้เขาใส่ชุดไหนจริงๆผู้ชายอยากตอบว่าไม่ต้องใส่จะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวรบกวนขยับขึ้นมาข้างหน้านิดนึง
พี่ไม่รู้หรอว่าใส่มันดูมีเสน่ห์กว่านะเฮ้ย
อ๋อมีเสน่ห์ใช่ไหม
อ่า ไอ้หนึ่งอ่าโอเคครับ อ่ะต่อเลย
นะผมแต่ก็ยังมีดีเจนะผมอีกหลายท่านเลยนะตรงที่ซุ้มนู้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะผมเราจะมี กิจกรรมมาแจกเสื้อกันด้วยนะผมใครอยากได้เสื้อมั้งครับเสื้อ โอ้โหมีอยู่แค่นี้
เยอะมาก
เป็นเสื้อยืดจากทาง
user
TalkTalk ที่ผลิตขึ้นมานะฮะ
ของฟรีขอทุก
เพื่อวันนี้เท่านั้นเลยนะ
ไม่มีขายนะผมอ่า
เรียกว่าเป็นอะไรที่เตะเตะชั้นชั้นชั้นเลยนะครับ
ก็ถามว่าอยากได้เสื้อไหมเออ
ไม่มีคนแก้ด้วยนะฮะ
ก็จะมีบอกว่าฟรีไหมครับ
นั่นไงนะผมฟรีสิแหม
ฟรีนะ
อ่ะเดี๋ยวเรามีกิจกรรมหรือเกมให้เล่นกันดีกว่านะผมก็ วันนี้นะผมมีกี่ตัวนะเสื้อไม่หมดกี่ตัวนะ
มีเสื้อยืดห้าตัวนะครับที่แพ็คมากับสายคล้องคอและไอเทมโค้ดจาก Point Bank นะครับแทรกเข้าไปด้วย
อื ม
ไม่ได้แค่เสื้ออย่างเดียวใช่ไหมคะ
นะ อ่าได้หมดเลยสิ
อ่านะผมมีใครเกิดวันนี้บ้างไหมครับ มีไหมครับเกิดวันนี้
เอาวันเกิดจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าเกิดอยากจะเกิดวันนี้
มีไหมครับใครมีขึ้นมาเลยครับผมใครเกิดวันนี้ครับ
มีด้วยค่ะฝั่งนู้นค่ะ
มีจริงหรือเปล่า
ไม่มีเลยเหรอเงียบเลยเหรอ
พร้อมพร้อมหลักฐานด้วยนะคะเอา
มี จริงไหมเนี่ย
ไหนไหนขึ้นมาดูขึ้นมาดู
น้องช่วยพกสูจิบัตรมาหรือเปล่าคะ
มีบัตรแสดงอะไรไหมขอดูบัตรหน่อยนี่ควักมาเลยค่ะ
โอ้โหใส่เสื้อนีโอโลชั่นมาด้วยนะครับผม
ขอสูจิบัตรด้วยค่ะ
เกิดวันนี้จริงๆด้วยนะครับ
หกตุลานะครับสองห้าสี่สองก็รับไปเลยง่ายๆแบบนี้นะครับผม
อ่า อ่ะรับเสื้อยืดเลยครับไม่น่าเชื่อว่าจะมี
อ่า
เสื้อยืดนะฮะ item code นะฮะแล้วก็สายคล้องคอจากพอยแบงค์นะครับอ่ะอันนี้ item code ครับถือไว้เลย ฮะ อ่ะสักหนึ่งรางวัล
โอเคขอบคุณมาก
อ่ะ ครับ
ไม่กอดอะไรหน่อยเห
ค่ะ
ก็
รอ
อ๋ออะไรนะ
ไม่ไม่กอดหน่อยเหรอคะ
ตอบไหมครับ
ลืมลืมนะผมก็
ไม่ลืมเลยนะคะต้องสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ
ใช่ตัวแรกไปแล้วนะผมตัวที่สองเอางี้ดีกว่าวันนี้มันเป็นสองวันใช่ไหมในการแข่งพอยแบงค์ชิงแชมป์โลกนะผมใครเกิดวันที่ห้าตุลามีไหมครับในนี้ห้าตุลาขึ้นมาเลยครับผม มีไหมมีไหม
เป็นคนเดิมเดินขึ้นมากับบัตรใบใหม่
โอ้โหพี่ มีหรือเปล่าครับมีขึ้นมาบนเวทีนะครับผม
มีไหมครับ
ไม่มีนะนี่ลุกเหมือนเหมือนจะมาเลยนะแต่ไม่มี
ไม่มีนะคะ
ไม่มีใครเกิดวันที่ห้าตุลาใช่ไหมคะ
นะ ตายแล้วเสียใจด้วยเอาอย่างนี้แล้วกันนะผมใครขึ้นมาสองคนแรกทายว่าตอนนี้ Garena TalkTalk ของเรา
มาแล้วมา
อะไรเนี่ย
ยังไม่ทันจบเลย
จบเลยค่ะ
เดี๋ยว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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะคะ
อะไรครับ
เดี๋ยวเกิดอาชญากรรม
เดี๋ยวเขาทายอะไรก็ได้
ขึ้นมาทำอะไรครับ ทำทำไมครับยังไม่ทันถามเลย
เออ
ใจเย็น
รีบพี่โอ้โห เอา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 ลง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 ก่อนลงก่อนลงก่อนลงให้ลงให้ลงก่อนลงก่อนเดี๋ยว
ๆเดี๋ยวใจ
เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นๆใจเย็น
อ่า อ่ะ รอ
ใจเย็นๆ
รอรอโจทย์จบก่อนให้โจทย์จบก่อนนะครับ
ออกตัวแรงตัวเร็วจริงๆนะคะข้อนี้
อ่า รบกวนทีมงานดูบันไดด้วยนิดนึง
อย่าอย่าตีกันนะคะตกลงกันให้เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปักหลักเลยค่ะ
เนี่ย
อย่าให้เกิดการเสียเลือดเนื้อ
นี่
อ่า
นะคะ
ของฟรีไม่ใช่ปัญหาไง
อย่าอย่าให้น้องเมื่อวานเขา
หุ้น หุ้น
เมื่อวานเขาได้เลื่อยไปแล้วทีหนึ่ง
อืมเอาละผมคำถามนะครับวันนี้สองตัวนะครับผม
อ่า
Garena TalkTalk มีทั้งหมด ตอนนี้นะผม กี่ห้องครับ แล้วห้องอะไรบ้าง
โอ้ยยังขึ้นมาอย่างมั่นใจนะคะ
กี่ห้องครับ
อันนี้ห้องสำห้องสำหรับที่จัด Thailand Live Show ใช่ไหมจัด Live Show ก็มีถ่ายทอดสดนะครับ ก็ ดูจากแล้วก็คือมีทั้งห้อง Thailand Live Show ห้อง เก้าสิบเก้า เฮียกวงทะลวงหัวห้อง เก้าสิบ เฮียไม่ใช่ไม่ใช่ ขับไฟเอห้อง เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ห้อง Thailand Talent Show ห้อง เก้าสิบแปด
พระเจ้าช่วยฮะเราเจอแฟนพันธุ์แท้แล้วเดี๋ยวทีมงานมาขอเบอร์ไว้แล้วนะ
โอ้โห แฟนมันแท้เลยนะครับผมรับไปเลยครับ
โอ้
ทายพ่อมั่งครับ
ย สุดยอด เขาตอบปัญหาเกี่ยวกับ TalkTalk ถูกทุกอย่างมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
ใช่ผมยังไม่รู้เลยมีห้องไหนมั่งถ้าไม่ใช่แล้วพี่
เออนี่ นี่คือแผลที่ได้มาเมื่อวานนะฮะตอนที่คว้ารางวัลเล่นกับ
อ๋อ
TalkTalk เมื่อวาน
เฮ้ยจริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริงครับ
ปกติชอบไปอยู่ดูห้องไหนเป็นพิเศษไหมคะ
โอ้ทุ่มเทนะเนี่ย
ก็ชอบห้องเฮียกูนทะลงหูกับขับไฟเอแล้วก็ Thailand Live Show ด้วยครับ
มีอะไรจะบอกเฮียกวงไหมคะ
แมนยูไม่ตกชั้นแล้วก็จะเป็นแชมป์ในปีหน้าครับผม
อ่า
จะดีใจหรือเสียใจดีทำไมต้องปีหน้าปีนี้ไม่ได้เหรอ
ว่ามันจะรู้จะจะตกชั้นหรือจะเลื่อนชั้นให้ได้เลยนะ
โอ้ ลงไปดูถ้าจะรอดยากแล้วคนนี้
มีปี๊บไหมครับเอาปี๊บมาคลุมหัวก่อนครับ
ดูรอดดูรอดยากมากอ้าวขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณคัรับ
บ ไอ้เดี๋ยวไม่ไม่ไม่
เดินระวังค่ะเดินระวัง
เมาเมาอยู่
อ้าวอยู่
เมาอะไรเอ่ย
เมาแน่นะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดีเจพลอยถามบ้างเนี่ยว่าอยากจะถามอะไรน้องๆบ้างครับผม
อ่า
อ่าคำถามเนี่ยแจกเสื้อสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยกับ item code
อ่าดีเจพีพีมีผมกี่เส้นอะไรอย่างเงี้ย
บ้าเหรอพี่ใครจะไปตอบได้นะครับผม
เดี๋ยวขึ้นมาอีกตอบได้ทำไง
เอาอย่างนี้แล้วกันใครขึ้นมาคนแรกนะผมมาตอบได้ว่าวันนี้นะผมการแข่งขันพอยแบงค์ชิงแชมป์โลกวันนี้นะผม ประเทศไทยของเรานะผมได้อันดับที่เท่าไหร่ครับคนแรกครับผมขึ้นมาเลยครับ
มาแล้ว
ขึ้นมาก่อน
ใจเย็น
เขากางปีกดุดได้แชมป์โลกอีกแล้วนะ
โอ้โห น้องจะบินนะครับ
มั่นใจหรือเปล่าคะว่าจะตอบถูกหรือเปล่าอ่ะ
ขอสปอตไลท์ลงคนเดียวเลย
อ่ะตอบเลยครับผมได้เยอะไหร่ครับ
อันดับสามครับ
อันดับที่สาม
เป็นคำตอบสุดท้ายหรือเปล่า
สุดท้ายครับ
แน่ใจ
ไม่ผิดไม่อับอายนะน้องนะ
แน่ใจเต็มร้อยนะผมก็รับไปเลยครับผมถูกต้อง
อ่าเสื้อยืดนะสายคล้องคอและ item code จากพอยแบงค์ครับ
น้องน้องเสื้อกับสายคอเอาไปอะโค้ดเอามาให้พี่ไปแจกเด็ก ล้อเล่น
โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคนะผมแล้ววันนี้นะผมสำหรับ ใครที่ตอบคำถามนี้ได้นะผมเอาคำถาม เอฟ ซี ของดีเจพลอยมิลานะบ้างนะผมว่า คนแรกนะผมที่ขึ้นมาสัตว์เลี้ยงที่ดีเจมิลานะชอบเนี่ยนะผมคืออะไรครับระหว่างหมากับแมวครับ
เออ
มาแล้วค่ะ
มาจากไหน
อ่า
ใช่ใช่แฟนคลับตัวจริงไหมเนี่ยคะ
กินนอนครับผม
ไม่เลยนะชอบ
original ด้วยนะผม
โอ้ original เลยนะคะ
จริงๆแล้วแม่นะชอบเลี้ยง
ครับปุ้ยครับ
ปุ๊ปุ๋ย
เลี้ยงอะไรนะ
คำตอบคืออะไรคะ
แมวครับ
แมวที่ไหนเขาชอบหมา
โอ้โห แมวแน่นอน
ไม่เชื่อเฮียกวงหน่อยหรอ
อ๋อ อ๋อ
ว่าวันก่อนเขาเลี้ยงกิ้งก่ากับลาปากอสอยู่พี่เห็น
ครับผมไม่ใช่เลย
เฮียกวงถอยไปเลยช่วงนี้ไปเลยข้างหลังนะคะ
ขอแอบก่อนแป๊บหนึ่ง
โอเคถูกคำตอบถูกต้องค่ะ
อ่า
อ่า
ให้มอบหน่อยนะผมให้มอบ
หนูเชิญดีเจมิลาน่ามอบรางวัลดีกว่า
อ่ะให้ให้แม่นะมอบหน่อยแม่นะมอบหน่อยอ่า
น้องจะเอาเสื้อตัวนี้ไปทำอะไรบ้างคะ
จะชาบูแล้วครับผม
ชาบูเลยนะคะ
เอาชา ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังมีอีกนะยังมีอีกยังมีอีก
ตัวสุดท้ายนะผมก็อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่ยากนิดนึงนะผมก็ โปรแกรม Garena TalkTalk ของเราเนี่ยนะผมเปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ
โอ้โหเปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อไหร่รู้จริงหรือเปล่า
โอ้ เอาเอาลุกแล้วก็ลุกขึ้นมาเลยสิคะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ทำไมกลับไปนั่งอ่ะ
เออเมื่อไหร่วะ
เออเมื่อไหร่วะ
อ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
มันยากไปอ่ะเอามันยากไปอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้รู้ไหมคะ
นี่
เดี๋ยว
ทีมงานจะบอกไม่รู้เลยค่ะ
ไม่ขอใช้สิทธิ์เปลี่ยนคำถามได้ไหมคะ
ได้ครับผมให้พลอยถามมาดีกว่าแล้วกัน
ง่ายๆแล้วกันสำหรับใครที่เป็นแฟนของ
อ่านมา
Garena TalkTalk น่าจะรู้อยู่นะคะว่าห้อง เก้าสิบเก้า เรามีดีเจมากหน้าหลายตาทุก สิบ นาที อยากถามว่าห้อง เก้าสิบแปด ของเรา TalkTalk Talent Show เปิดให้บริการในแต่ละวันเวลาไหนถึงกี่โมงคะ
อ่าเวลากี่โมงถึงกี่โมงครับผมคนแรกขึ้นมาเลยครับ
มีใครรู้ไหม
อ่าลองเช็คดูลองเช็คดู
อ๋อง่ายมากเลยนะ
เฮ้ยยากไปเหรอ
มีเวลา
จริงๆแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห
อ่ามั่นใจเลย
น้องไปเดินแบบที่ไหนมาเนี่ย
อันนี้นี่นี่นี่นะครับ
เชิญตรงนี้เลยค่ะตรงกลาง
อื
อ่า
ตรงกลางเลยค่ะ
ม
มั่นใจแค่ไหนคะกับคำถามนี้
ก็พอมั่นใจครับ
พอมั่นใจหน่อยพร้อมจะตอบยังเอ่ยอ่ะ
สิบแปดนาฬิกาถึงยี่สิบสี่นาฬิกา
เดี๋ยวเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
แปดนาฬิกาถึงยี่สิบสี่นาฬิกา
อะไรชัดๆนะ
ไปน้องมาทางไหนลงไปทางนั้นยังไม่ถูกครับมีอีกไหมมีอีกไหมใครขึ้นมามีไหมครับมันง่ายมากเลยนะจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า ยังไม่ถูกยังไม่ถูก
มันต้องมีสักคนหนึ่งขึ้นมา
อันนี้ง่ายกว่าคำถามตะกี้เยอะเลยนะคะ
เฮ้ยใครไม่มีใครเปิดดูกล้อง เก้าสิบแปด ตอนกลางวันมั้งเหรอ
อาตัวสุดท้ายแล้วครับมีไหมครับ
มาแล้วมา
มามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เร็วๆเลยด่วนเลย
อันนี้ถ้า Google จะเจอคำตอบไหมคะ
อืม
อะไรนะครับ
ถ้า Google จะเจอคำตอบไหมคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีผู้กล้า
โอ้เจอแน่นอนครับผม
เผื่อเผื่อจะช่วย
ของเรามาแล้วนะคะ
อ่ามาพร้อมกับความมั่นใจครับ
ตรงกลางเลยค่ะ
อ่าโอเคต้องเอาเสื้อผ้ามาใส่ปะเนี่ย ออกครับด้วย
เปิดตอนเที่ยงครับ เที่ยงคืน
ตอนเที่ยงถึงเที่ยงคืนถูกต้องนะผมโอ้
อ๋อรับเลยครับแหมแฟนพันธุ์แท้นะครับ
รับไปเลยครับอืม
อ่าพี่เจดีข้างๆเลยครับ
อ่า ไม่มีขายนะผมอยากได้ต้องขโมยเอานะครับไม่ใช่
ที่บูธทอง
ระวังหลังด้วย
ล้อเล่นล้อ
รบกวนสตาฟตามด้วย
นะคะ
เล่น
นะครับ
โอเค ครับผมก็
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมนะผมฝากติดตามโปรแกรม Garena TalkTalk ด้วยนะผมผมรับประกันเลยว่าต่อไปโปรแกรมนี้ต้องเป็นโปรแกรมที่ยอดฮิตที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็เรื่อยๆไปแน่นอนนะครับผมฝากไปด้วยแล้วกันครับ
อ่าครับผม ครับผมขอบคุณมากครั
ขอบคุณมากค่ะ
บ ขอบคุณดีเจทั้งสองคนนะอาเชิญเลยครับขอบคุณมากครับ และตอนนี้นะ ก็ได้เวลาที่หลายคนรอคอยกันแล้วนะครับนั่นก็คือการ